เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งซ่อมหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนบัวคูณค่ะ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดโดยนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานจัดการเลือกตั้งซ่อมหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนบัวคูณซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมาผลการเลือกตั้งชุมชนบัวคูณมีผู้ลงสมัครจำนวนหนึ่งหมายเลขคือนางนภาพรปฏิตังโขได้คะแนน สี่สิบเอ็ด คะแนนส่วนการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนสันต้นปิ่นและชุมชนวัดหลวงที่ยังไม่สามารถเลือกตั้งได้นั้นผลการเลือกตั้งจะเป็นเช่นไรทางทีมข่าวจะติดตามและนำมาเสนอให้ได้รับทราบต่อไป
ดีเบอร์หนึ่ง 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 ดีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง